สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทุกคนมาพบกับลิลลี่นะคะ
โซเฟียค่ะ วันนี้เราก็จะมากินส้มตำ
จะมากินส้มตำปลาร้าค่ะ เรามีกุ้งนะคะทุกคนอย่างแซ่บๆอือฮึ
ใช่วันนี้เราก็มีกุ้ง มีเป็นแคบหมู แล้วก็มีเป็นชะอมแล้วก็อันนี้คือพระเอกหลักของเรา
อือฮึ อ่าหมูทอด
หืม
นี่ทุกคน
น่ากินมาก
น่ากินมากกับกรอบ
ใช่ แล้วก็มีเป็นข้าวเหนียวแล้วก็
อืม
น้ำจิ้ม
อืมเราไม่ป้อนพูดเยอะนะทุกคนเดี๋ยวมาลงมือกันเลยอืมมาเลย
ค่ะ มาเลยมาเลย อย่างแรก
นี่ทุกคนอย่างแรก
ชิมน้ำจิ้มซะก่อน
อืมชิมน้ำจิ้มน้ำจิ้มแก
อืม
กินเลย ส้มตำอร่อยมากทุกคน มาเลยทุกคน
ทุกคน
มาเลยมาเลยมาเลยมากินกัน อืม
หืม
อร่อยไหม
อร่อยมาก
อืม มีหมูกรอบหมูทอดทุกคน
อืม อืมอร่อย
อืม อันนี้ชะอม
ใช่ อือหือ
อืม
อร่อยเกิน
อืม
อ่าอร่อยมาก
ชดน้ำ
ใช่ทุกคนกินกุ้ง
อืม
แซ่บบอก
อืม อืมแซ่บอย่างชดน้ำอร่อยมาก แล้วก็มีกุ้งนะ อืมกินว่า อืม จ้ะ อืมทุกคน แล้วก็ต้องใช้มือละตอนนี้ <laughs> อืม
อืม
อันนี้อร่อยมึงลองไหม
อืมส้มตำในอเมริกาก็อร่อยเหมือนกันนะทุกคนอื
อือหือ
ม อย่างนี้เหรอ
อืม
โอ้โห
อืม
ลองชิมสูตรแกสิ ชะอมทุกคน
โอ้ยแกหมู อืม
อืม อร่อยที่สุดเลย อืมถึงน้ำถึงเนื้อ
อืม
ถึงอารมณ์ อืม
อืม
อืม อร่อยเวอร์
อืม ข้าวเหนียวอ่ะ อืม อืม
แซ่บมากทุกคน
อือหือ
น้ำลายย้อยน้ำลายไหลเลยทีเดียว
อร่อยเกิน
ใช่ อืมใส่ผักลงไปด้วย
อืม
อืม
โอ้ย
หอมมาก
หมูกรอบ หมูกรอบอร่อยมาก อืม ไม่ค่ะ อืม
แซ่บ
อืม ต้องอย่างนี้ อืม
ๆโคตรแซ่บ
แซ่บมาก ดู ของเขาทุกคนโอ้ยฟังที่ทำมาก อืมก็อร่อย หมูกรอบ
อืม
อืม อืม เฮ้ย ทุกคน อืม
อืม กรอบมากทุกคน
อร่อยมาก
น้ำจิ้มยั่วๆ
อืม อืมแข็งมาก อืม
อืม
แข็ง อะไร
อืมไก่ของเรา
<laughs> กินแต่หมู อืม ชมก่อน อืม อืม ขนมจีนด้วยทุกคน ขนมจีนอร่อย อืม น้ำปลาร้าทุกคน ไม่รู้อ่ะ อืม โคตรอร่อย ชอบน้ำมันหน่อย อืม
ต้มน้ำ
อืม
นี่เลยทุกคนทีเด็ดวันนี้อื้อหือ ทำไมมันดำดำ
ก็
มันดำดำ
อืม
ไม่เป็นไรมันอร่อยดีทุกคน อืม
อืม คน ว้าว <laughs>
อืม ขนาดนั้นเลยไม่เห็นจะเผ็ดเลย
เผ็ดมึง อืมอืมเออ ไม่แบบ อร่อยนะ จำหนังดีกว่า อืม อร่อยมากเลย ซึ่งเป็นหนัง อืม อืม
ไก่ย่าง
อืม อืมอร่อยมาก เห็นคนบอกว่าชะอมอร่อย อร่อยจริงนะทุกคน ชะอมกินกับส้มตำปลาร้าที่อร่อยทุกคน อืม
ข้าวเหนียวส้มตำหมูทอด หมูย่าง
อืม หนาวทุกคนเป็นบ้า ทุกคนมาเลยมากินน้ำกันตอนนี้เราจะไม่ไหวแล้ว มันเผ็ดมันอิ่มแล้วทุกคน อร่อยละ อร่อยมาก ไม่ไหวแล้วกู
โอเคทุกคน
ว้า
ตอนนี้เราก็ กิน กินอิ่มแล้วแต่ว่ายังไม่หมด
อิ่มมากทุกคน
เราก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์
นะทุกคน
กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมไปคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน
เจอกันคลิปหน้านะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ